เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่าง สามสิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า จำนวนใด สังเกตหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็นห้า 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 ดังนั้นจำนวนที่เราจะเติม หลักหน่วยก็จะเป็นห้า มาดูหลักสิบนะคะ หลักสิบเป็น สาม หลักสิบเป็นสี่ หลักสิบเป็นห้า หลักสิบเป็นหก สาม สี่ ห้า หก ต่อไปควรจะเป็นจำนวนใดคะ หกแล้วต่อไป เจ็ด แล้วก็ลงท้ายด้วยห้า ในหลักหน่วยก็คือเจ็ดสิบอะไรคะ เจ็ดสิบห้า เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละสิบ ดูหลักสิบนะคะ สาม จากสามไปเป็นสี่ เพิ่มขึ้นหรือลดลง เพิ่มขึ้น จากสี่ไปเป็นห้า เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้น จากห้า ไปเป็นหก เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้น จากหก ไปเป็นเจ็ด เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้น ดังนั้นก็จะตอบได้ว่า เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสิบ